ดีค่ะ
ป้าด FC บอกว่าตามแม่เพชรให้หน่อย
แม่นอยู่เด้เนาะ
<laughs> เขาโทรหาหลายป่ะแม่
โทรอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็บอกว่าเขาเจ้าบ่ได้ลงบ่ได้ขึ้นบนแหม
เออมันเป็นสูตรล่างเนาะ
เอาบนล่างนำแน่เนาะ
อืม
ที่จริงแต่ว่า เจ้าของก็ว่าสิซื้ออยู่เดะ
เออ
แล้วบาดนี้ก็สิบ่ซื้อให้ไปหลายช่องแล้วเนาะย้านมันบ่ออกคันเจ้าของซื้อเลยอดเอา
ครับ
อืม
เออ
เพราะว่าเลขมันน้อยโตก็อยากซื้อน่ะมันมี85 กับ89
อืม
ครับ
เอา
48กันไว้ซื่อๆเนาะมันติดดับ
อืมเบอร์โทรแม่เบอร์ใดฮะ
คือ จำเบอร์เจ้าของได้ไหม
เบอร์โทรแม่นะ
เออ
จำได้บ่เหรอ
ลองเบิ่ง
959 787 416
เอาให้ถูกนะแม่
ว่าแม่นว่ามันแม่นอยู่นี่ อันล่างบัดนี้อันที่แม่ว่ามันบ่หลุดจักเที่ยนะ
ครับ
มันก็บ่หลุดแต่ว่ามันขึ้นบนเนาะ
โอ
มันบางหันมันมี
้
บางหันมันมีตัวใด มันมีทั้งแปดทั้งอันมันมีเจ็ดมีแปด มีเก้า
ครับ
แต่ว่าเก้าแม่บนน่ะมันติดดับ
ครับ
นี่ล่ะอันแม่ว่าอยู่คันมันดับคันมันหลุดสูตรหนึ่งน่ะมันไปหมด
อืม ครับ
แต่ว่า ผู้อันนั่นก็คือกันเนาะผู้คนผู้ลางคนก็บ่คือกัน เขาคอมเมนต์แม่มาว่า ปานใดน้อสิหยุดโกหกยายเพชรว่าซั่น เลขน่ะบ่เห็นเข้าจักเที่ยว่าซั่นเลขออกมาแล้วค่อยเห็นว่าออกว่ามีเลขว่าซั่น
<laughs> ครับ
อืมเขาบ่เบิ่งเนาะ
อืมเขาคือบางคนเขาก็ยังไม่ดูนะคุณแม่อยู่ที่ดวงนะฮะ
อืมบางคนก็
อันแม่ว่าน่ะมันอาศัยแต่ดวงเฮาก็บ่ได้เด้ต้องอาศัยดวงเขานำพร้อมมันค่อยได้บ่แม่นว่า
ครับ
อืม
อันนั้นไปนำกันยังบ่ได้คือกันเนาะคน
ใช่อยู่ครับแม่
แม่น
มันต้องอาศัยดวงเขานำดวงเฮานำ
ครับแต่ว่าสูตร <coughs> ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมแม่ล่างเนี่ย
บ่หลุด งวดนี้ได้อัน5 6 8 9
อันนี้บนหรือล่างแม่
ล่าง แต่ว่าเลขวิ่งแม่ว่าหันมันได้7กับ8เนาะ
ครับ
7มันติดดับแม่ก็เลยตัดออกแม่แล้วแต่8มันเหลือแต่8กับ9บางหันน่ะ
มันมาด้วยกัน
มันเลยมานำกัน
ครับ
หาแม่มักซื่อๆเลยแม่เลยเอาใส่ตอนแรกแม่มัก4บัดนี้แม่เลยเอาหาใส่นำ
ครับ
ที่จริงมันเหลือเลข2ตัว
อืม
แต่ว่า
อ๋อ
ถ้าแม่ตัดดับไปแล้วบัดนี้เลขอันงวดนี้เหลือหลายตัวเด้บัดนี้
แต่รู้สึกว่ามาทำเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าหลายงวดแล้วนะคุณแม่
แม่นเลขแม่
เออ
มันเข้าบนล่างมากมันงวดบางนึงบ่เข้าบนล่างเนาะ
ครับ
เงินนี่บ่แน่เด้อาจสิเข้าบนล่าง
โอ
ง้วดนี้
แสดงว่างวดเมื่อกี้เข้าล่างอย่างเดียวเหรอครับคุณแม่
แม่นบนบ่เข้าเข้าแต่ล่างแต่ว่าเลขวิ่งมันหันเข้าเด้แม่ว่า
อืมอืม
อัน8เนาะ
ครับ
แม่ว่ามา8อันวิ่งนะวิ่ง7กับ 8
ครับ
วิ่งตัวใดก็แม่
แม่ก็เลย อันงวดรอบบังหารแม่วิ่ง7กับ8วันนี้แม่วิ่ง5กับ6แต่ว่า 6ติดดับคันมันอยู่นะ6บ่มา
อืม วิ่งหากับหก
หกดับบ่แม่
แม่นก็ตามสูตรล่างอันนี้ล่างแม่น
ดับล่างหรือบน ดับล่าง หกนี่คือดับล่าง
ล่าง แม่น อันนี้ดับล่างแต่ว่ามันก็อาจสิขึ้นบน คัน
ครับ
มันอยู่มันบ่ได้หลุดจักเที่ยเด้ล่ะอันเนี้ย
ครับอืม
มันดับล่างอันเลขวิ่งแม่เนี่ยบางหันมันมานำกันเนาะ7กับ8น่ะมันเข้าอันนั้นเลยล่างนะ
อืม อืม แม่จับคู่ไว้ไป
อันแม่จับคู่นะแม่จับอยู่ แม่น่ะมัก55
ครับ
5 52 แล้วก็56อันเนี้ยล่างเนี่ยแม่มัก
อืม อืม
บัดแม่มาเฮ็ดมาตัดแล้วบาดนี้อันสูตรแม่เฮ็ดสูตรเต็มนะ
ครับ
หาบ่มีล่างนะ
น่ะ
แม่คิดว่ามันสิขึ้นบน
อืม
เพราะว่าหาบ่มี
สามารถไปบนได้
ได้เพราะว่ามันเข้าบนหลายมันเข้าบนคู่เทียแหมสูตรล่างนะ
อืม สามตัวมีบ่
สูตรล่างไปเข้าบน
แม่นล่างมันก็เข้าอยู่แต่ว่าบนมันเข้า
อันนี้ล่างบ่แม่โอ
ชุดล่างชุดล่าง
แม่นอันนี้ล่างมีอยู่3ตัวก็มีอยู่
้ อืมเอาใส่ไปนำหา
อืม
FC สิว่าบ่เห็น
คือสูตรล่าง
พอแล้ว
ล่างอย่างเดียวแต่ว่าไปขึ้นบน
แม่นมันไปมันขึ้นบนนำ
<laughs> เออ
มันขึ้นเพราะว่ามันเป็นเลขติดเนาะ
กี่รอบแล้วแม่ที่มันขึ้นบนนี่
สองแล้ว
สองงวดติดแล้วใช่ไหม
สองรอบแล้วแม่น
ที่ขึ้นบนนี่ ก็สามารถไปบนได้เนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าเป็นสูตรล่าง อ้าว FC อย่าสับสนนะฮะ
แม่นแต่ว่าบัดนี้สูตรบนนะ แม่ก็ไม่ได้เสลียใจเนาะสูตรบนนะ
ครับ
หมดสูตรส้นกัน8อย่างเดียว
งวดนี้งวดนี้บนแม่ทำหรือยัง
บนนะ เฮ็ดแล้ว
เอาปล่อยเลยไหมวันนี้
บอยก็ได้เพราะว่าบน
ปล่อยเลยเนาะ ทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะ
แม่นบนนะแม่ได้1กับ9เลขวิ่งนะ
อ
1 กับ 9แต่ว่า9นี่สิเด่นกว่า1
ืม ครับ แม่เขียนให้หน่อยได้ไหมบนมีตัวไหนบ้างครับแม่
9 นี่ บนนะเจ๊
ครับผมขีดเส้นใต้ก็ได้ครับ
อันนี้บนเนาะฉันอยู่ทางล่าง
ครับ อ้าววันนี้จะมีบนด้วยนะ FC นะ
บนนี่แม่มี เด่น 9 กับ1วิ่ง9กับ 1ล่างนี่วิ่ง
วิ่งอะไรบ้างครับ วิ่ง9กับ1
กัน วิ่ง5กับ6แต่ว่า6นี่มันติดดับของแม่นะ
ครับ
แม่ได้เอาแต่5 แต่แม่ไม่เฮ็ดสูตรเต็มนี่หาบ่หานะสูตรล่างนี่บ่มี
อืม ครับ
คันมันมีอาจสิไปบน
เออ
แต่ว่า5กับ6เนี่ยของแม่นะตามแม่เฮ็ดนะคะมันหลุดมันก็ หลุดก็คือพังไปเบิดเลย
ครับ
แต่ว่า6มันมีบัดเนี่ยแต่ว่าที่จริงสูตรแม่นะ6มี6ดับ5มี
ครับ
แต่ถ้าแม่ไม่เฮ็ดแล้วมาเฮ็ดสูตรใหญ่มันนะ
อืม
สูตรใหญ่มันนะมันบ่มีหาบัดเนี่ย
มันสามารถขึ้นบนได้
แม่น
เอาแม่จับคู่
สามารถขึ้นบนได้
จับคู่บนให้หน่อยแม่
จับคู่บนแม่นบ่
ครับผม
เลขอันหลักร้อยแม่ได้อันนั้นเด้
เอาทั้งสามตัวสองตัวเลยนะแม่
เลขหลักร้อยแม่ได้อัน5กับ7
เอาอยู่ไหม
บางหันรุดยังวะ
เอา
<laughs> รุดบางนึงหั่นนะ
<laughs> เอา
ถ้าเบิ่งงวดนี้มันสิรุดมันสิรุดบางงวดเนี่ย
มันก็มีเข้ามีหลุดนะแม่เนาะ ครับ แต่ก็เพิ่งหลุดใช่ไหม
แม่นปีนี้เขาแต่หลุด
กี่งวดครับเพิ่งหลุด เออ
ปีนี้เขาแต่หลุดเท่เดียวนะ
หลักร้อยอะนะ
แม่นเขาแต่หลุดเท่เดียวบางเที่ย
อ๋อ
บางหันมันน่ะ6 9 6 9นะหามันยังมีอยู่6หั่นนะ
ครับผม
หลุดเท่เดียวนี่ล่ะ
ครับ เอาอันนี้จะเป็นสูตรบนนะครับ
อัน ว่าเพิ่นว่าแม่นะที่จริงแม่นะ
แม่
ว่ามักหาล่างนะแม่มักหาหานะ
อะ ผู้ใดว่าของแม่บ่เข้า
เอาแม่ยกให้ดูงวดเมื่อกี้นะแม่
บาดนี้แม่เบิ่งคอมเมนต์ของอัน
เออ
นี่ล่ะเขาว่าจักมื้อใดวันที่ก็บ่เขียนนะ
เอาเขียนอยู่นะ
อ้าวนั่นเด้1/11/68นั่นเด้
<laughs> เขียนอยู่นะครับ
วันที่ก็บ่เขียนว่าซั่นเบิ่งคอม
อ
ของแม่
ื
เมนต์
ม
เข้าอยู่ค่ะ
ครับ อันนี้นะครับ FC ครับผมแคปไว้เลยนะครับอันนี้คือของงวดที่แล้วนะเดี๋ยวจะว่าของแม่ไม่เข้าเอา แม่ทำต่อเลยครับแม่
มาเรียนว่าเพิ่นว่านะอันแต่ว่าอันนึงนะ แต่มันมาแต่ไสแต่มันเป็นรูปแม่เด้ถือเลขอยู่จังซี่ล่ะมี538
ของปลอมแม่ของปลอม
นั่นล่ะเขาก็ว่าแม่ปล่อยตัวนั้นล่ะโอ๊ยบ่ได้ปล่อยแค่ตัวนั้นดอกมันมีเสียดอก
ของปลอมครับแม่ของปลอม
อันแม่เอาให้เบิ่งแม่เอาให้เบิ่งอยู่ย้อนหลังนะ
ครับ อืม เอาให้แม่จับคู่สามตัวสองตัวเลยนะคุณแม่ วันนี้ จะเป็นชุดล่างกับชุดบน
แต่ทั้งบนทั้งล่าง
เดี๋ยวใกล้ๆวันก็จะเป็นชุดเน้นใช่ไหมครับคุณแม่
แม่นเพราะว่าแม่ไปเฮ็ด
รู้สึกว่าใกล้ๆวันทีไรผมไม่ได้มาสักที
แม่นเขาเจ้าทาอยู่เด้เขาเจ้าทาโอปออยู่มาไปมาสุดเน้นไป
เออ ผมติดไปชัยภูมิ <laughs> ไปไกล
ติดไปชัยภูมิ
ครับเอาหรือว่าใครทักหาคุณแม่เลยนะ FC นะทักหาคุณแม่เลยนะครับผมสำหรับ
เจ้า
FC ที่ติดตามแม่เพชรนะครับ บางทีทางช่องติดภารกิจหลายอย่าง
เขาเจ้า เขาก็ถาม อันซุมมันเขาเจ้ามาแต่ อุบลเขาก็ว่า
ครับ
แม่สิลงช่องมื้อใดว่าซั่น
อืม
บ่รู้คือกันหั่นดอกว่าอั่นสิมาตอนใดสิมาบ่มาทั้งมาก็สิมาอยู่
มาอยู่แล้วครับแต่จะมากี่รอบแค่นั้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอามีเบอร์แล้วให้
ลางเที่ยเพิ่นกอดก็โทรเอากันมา
FC ทักหาแล้วกันเนาะ ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าอันคันเลขเป่านี่ แม่มักเก้าเก้าบนนะ
99ครับผม
แม่มักเก้าเก้าเพราะว่าเลขของแม่หมดซุสูตรนะมันสิชนเก้า
ครับอืม
บนนะ บางหันมันเหลือแปดตัวเดียวเนาะอันถ้าเฮ็ดสรุปแล้วนะอันนั้นแม่เฮ็ดคร่าวๆเดาๆไปซื่อๆอันนั้นบ่ทันได้ตัดนะ
ครับ ครับแม่
แม่ว่าหากับหกถ้าแม่มาตัดคักๆมันเหลือแต่แปด
อื
งวดนี้คันมันคือวังหันมันสิเหลืออัน
ม
นั้นมันสิเหลือแต่เก้าอย่างเนี้ย
ครับแม่
แต่ว่าชุดเต็ม25ชุดเขาทั้งบนทั้งล่างบ่ได้กลับนะ
เฮ้อ
บางหันนะ
เข้าไหลป่ะแม่
เขา นั่นน่ะ บันทึกไว้
เอาให้แม่ดูสถิติของคุณแม่นะ FC ก็เป็นสรุปแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
สรุปแนวทางนะครับผม
เบอร์โทรแม่มีบ่
796โอ้796นะ FC นะเบอร์โทรแม่อะไรนะ แม่อ่านให้ฟังหน่อยครับ
095
ครับ
9787416
ขออีกรอบหน่อยครับแม่
0959787416
โอ้ครับผมเอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่เพชรวันนี้มีทั้งบนมีทั้งล่างเลยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะแม่เนาะ
จ้า
ครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาตามชุดเน้นอีกทีนึงนะครับงวดนี้น่าจะมาแล้วคุณแม่ถ้าไม่มาเดี๋ยวให้
จ้า
FC ทักหานะแม่เนาะ
จ้า
ครับเป็นแนวทางนะ FC นะ
เขาเจ้าก็อันโทรหาอยู่
ครับ